ตอนนี้ก็สิพาอาจารย์ไปสลองขี่รถโอ้ขี่รถสลองเด้อค่ะเด้อ
อะไรมันยืนอยู่นี่
อ้อมบ้านเด้อค่ะเด้อไป
อะไรนี่มันนั่งอยู่นี่ก็ได้
เอา
เขาจับบางอย่างเลย
อาจารย์มา อาจารย์เอาถ้วยล่ะ
ถึงใจ รถที่ไปได้บ่เนาะอาจารย์เลย
ไปไหน ไปบ่เนาะอาจารย์ นักเลยเว้ยนักยายก็เลยก่อน
กูถ่ายอยู่เด่น
เออ ไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปแล้ว เดินอร่อย เออ เออ คอยขี่เออ
โอ้ยพวกนี้
จังสี่นะเว้ยไปหอนหน้าใดคุณได้สิบอกให้เออ
เออ
เออจับไว้นะ
เฮ้ยอ้อมบ้านเนาะอยากเห็นบ้าน
โอ้ ชมรายการว่าเว้ย เออ เออ ถ้าจับเนียนอยู่ค่อยๆไป
เออ
อืม อืม หุ่นหาข้างหลังหุ่น
ค่ะคุณนะ
หุ่นนี่อยู่ยี่
โอ
โอ้ยเบิ่ง
้ยมากันเลย
ไปเฮือนโอ้ย มันเฮียป้านพูดเขาเองเอาเลยโลดเอา
น้อยอันน้อยอันเออ
โอ้ ย ยังว่า
เออ
โอ้ยกะเฮียหน่อยเนาะหมากะแลนนำตายตายเด้อพี่ดอกเอ้ย บ่ให้หมาไปเฮือนหมากับพ่อหมา
อันไหน
แนมเลยละหน่อยแนมเลย เออ
เนี่ยมาจากพี่น้อยเออ
โอ้ยหมากับพ่อ
หน่อยเนี่ยมาพี่เออเขาขับรถกำลังแต่นี่นะหน่อยเด้ออาจารย์หน่อยเด้อ
ไปเฮือน เออ อยู่รถอยู่ยี่โอ้ย มอน แปลงเอาเหล็กเขาวะ ไปเฮือนเลย
ก็ถ้าแปลว่าเลยนั่นละ
เออก็เอาเหล็กอีหลีกันเอาเหล็กถือเดียวกับผ้าแห่รอบบ้านมา
คือ
อุ้ยอยู่ยี่ได้ใกล้อุ้ยอยู่ยี่ได้เอาอยู่ยี่ทั่ว
เออ
โอ้ยตัวไงหลาย
เออ อยากอยากออกบ้านอยากเบิ้ง อยากเบิ้งบ้านอยากเบิ้งบ้านเฮา เออพาเที่ยวบ้าน
เออ หมาแมวกับบ่พอง
ตาย
โอ้ พี่โอ้ หายไก่ ไก่เอาอีมอนนั่งนี่แล้วก้าก็เอาอียี่ก่อนไปนั่งอยู่ข้างหน้าพี่
แม่ไปกอดกอดดูดี
เออ อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ โอ้ย หมากะอยากไปพ่อหมา
มากันอยาก
คนก็อยากไปพ่อคน
คนกันอยาก
นะ
อยากอยากอยากเบิ่งว่าเฮือน
แม่พาเบก
อยากเบิ่งบ้านเฮา
ไผอันนั้นเนี่ยนะ ถ้าก็ไปได้ทุกงาน
เออ อ๋อฮะ
ออกหาหก
อ๋อ อ๋อ
ออกหาหก
อ๋อห้าหก
นับเป็นหยังแปดสองสี่บ่
อืมปิดบ่
เออ
ปิดนำไปเรื่อยๆเห็นบ่
เออ เออเห็นบ่เขาเฮ็ดใหม่
เงื่อนไผอยู่ เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิผ่านเฮือนเฮือนแม่เฒ่า
เออเออ
เออเฮือนย่าแม่นบ่โอ้เฮือนเฮือนยายเฮือน
ยายทวดยายทวดอืม
เออยายทวด แล้วก็สิ
พาละอืม
พาไปเลย
เดี๋ยวก็เห็น
เฮือนพี่น้องอาน้อยก็อยู่แถวนี้แหละเขาบ่ได้ตั้งแต่แม่เสียเขาก็บ่ได้ผ่านมาจักเทื่อเลยบ่มีคนเขียนแก้วอยู่
อืม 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 เออนี่น้อยหูบ่นี่แน่มากยังเออนี่เออหูอยู่
เออนี่
นี่ดิ
เออก็บ่มีคนอยู่ก็นั่นแหละ
นี่ แนมเห็นบ่นี่แนมเห็นบ่หน่อย
เห็นอยู่นี่
เออ
จะสีแมนอยู่
แจแจแจ
เออนี่ดิเห็น เห็นอยู่แกปาก
เออ
ใส่ใส่
ใช่นี่ดิ
แจปากแจแจแจแปลว่าใจเออเขาก็ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยเบิด
เออนี่ดิเออ เออ เออบ่มีคนดู
เออ
เออ
เออท่านก็แนมเบิ่ง
แน่มึง
โอ้บักสมบูรณ์ อายกล้อเด้อบาดนี้
ถึงใจ
เอ๊ะเพิ่นก็ได้ม่วน
เรื่องก่อน
ถึงใจ
หมาก็บ่หมาคนก็บ่
เออเออ
มาที่นี่ซะเจยสิสิปล่อยลมเด้อค่ะเด้อ
ปล่อยใช้อาจารย์เนาะ
โอ้
นั่น อาจารย์ นะ
เลย
ได้
โอ้ยเขาอยากรอบ้าน
เขาอยากรอบ้านเขาอยากรอบ้าน
เออ
ขี่ค่อยๆเห็นบ่ขี่ค่อยๆกับมวนไปคือรถไถแหละ
นี่เฮือเจอขึ้นบ่นี่ โอ้เห็นแล้วโอ้เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
อืม
อ่า ไปเรื่อยๆ น้องแม่
จ้า
ไปคอยไป
น้องนั่นก็อยากมากขี่ครับ อันนี้ลูกหน่อยคือกัน
คอยว่าคอยว่าจะไปไปคุยกับปู่
โอ้ว่าจะไปกดกับปู่
โอ้เขาว่าสิไปขุดกระปูนั่น
โอ้ยเชื่อบ่บ่เชื่อดอกเดี๋ยวก็อ่อนกับเมืองคือเก่าดอก
บ่
อืม
ทางเดียวก็จะฮอดเฮียนละได้บัด
งากับเมือง
รอบบ้าน
อืมรอบบ้านล่ะ
มันบ่ ว่าว่าคันแม่นบอกเลขถึงสิพาขี่ออกบ้านอีอีหลี
คอยจะไปเอาหนามหนอก
เอ้ยหา
นี่แหละต้น
อืม
แม่พาต้นน้องพาควายไปตันใหม่แม่
ฮะ บ่ บ่ได้ซื้อ
อืม
นี่เขาถือนี่นี่เขา
เออ
นี่ อาหน่อย
บ่อันน้อยเออ
บอกถือสองงวดแล้ว
สองงวดแล้ว
เออถ้าบอกว่า
บัดเขาอยากรอบ้านก็เลยเขารอ
เออเขาอยาก เออ
เออ
เอ อ
เออเจ๊งเจ๊งแล้วเออเออ เออนั่นเออ
ซื้อกวนนมให้
อืม
ม่วนบ่เฮ้ย ม่วน ขี่รถจังซี่นะไปหน้าสบายเลย
ไปบ่น่า ไปอยู่
โอ้
โอ้โห
ยไปจะได้ตะโดยบ่พาไปเบิ่อืมการทางพาไปได้อยู่พาก็ไปละครั้งละคราวไป
ตาโดยบ่ให้ไปดิ เออ เออ
เห็นหน้าแล้วก็มา
อืม
นั่นน่ะ ก็สิมีอิหยังปีตอนนี้ก็สิดินไงสวนทวนแหละ
<laughs>
มีแต่แหย่แลนแหย่แลนลิงกินลิงกิน
อืม
หอดแล
ฮ้อดแล้ว
วหอดสถานี
เยี่ยมลงเด็ก
เยี่ยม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 ยังว่ามันแล
อืม่
นน้ำกลนหมากับพ่อหมา
มวนบอลน่ะน้อย
มาฮอดเฮือนแล้ว
โอ้เพื่อนตีขังไว้เลย
อืม
ป้าราชการลง
อืม
เออเอามาลงก่อน
เออโอ้ตายหักแล้วว่ะ
อู้ย
ไปหาน้ำความเจียวของโทษบ่
มามา
ขอโทษ
กอดเลยนอนยายหน่อย
มาเมื่อยแต่ตอนแหละเมื่อยบ่บ่
บ่ บ่
บ่เมื่อย
อืม
เออแต่บ่เมื่อยดอกตอนแรกก็สิเก่งแบบว่าตอนลงมานี่นะตอนลงมาก็สิเก่งแน่อยู่ก็สิอันนี้มากว่า
โอ้เขาหูบอกเลขที่เขาจะได้อยู่
เออ
นี่เด้เลขในรถนี่ดิ
อ๋อ
ซื้อเลขบ่เป็นคือกัน
เออก็นี่ได้สองสี่
หาสี่สี่หาสี่สองสอง
อืม
สองสี่
อืมอืมอืม
แปดสองสี่
หวดวันไหนเขาถือดังตัวหวดฟันนั่นถือเล็กโตนเลย
เออเอา
เอาหนึ่งสองสามเอาขับคนขี่เอา
โอ้ โอ้ย
ปากดวด
โอ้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 
เอ้ย
มือกล่องเดี๋ยวเดี๋ยว
มือกล่องเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเนี่ยหายจอยโอ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ยเอามาทงแขกเลย
ส่งแขกก่อน
ไปอ้อมรอบบ้านรอบหนึ่ง
โอ้ตาย
ว่าแต่มันถึงวันหลังก็ใส่สามรอบ
แห้ง เออรอบหลังสามรอบ
เออ ส่งแขกส่งแขก
โอ้ยให้น้ำมนต์กูนำ
ติดบ่นอนี่ติดบ่นอนี่ใกล้ถือบ่ใกล้มาเบิ่งเบิ่ง
ได้ เออ อิหยังโอ้ย
มาเบิ่งเบิ่ง
ไปเบิ่งนั่นเขาตายไปแล้วน่ะ
อิหยัง
ถือบ่
เออ
เอออย่างแก้วไปเฮียง
ก็ถือแล้วว่ะ อิหยังอุ้ยพันไรก็ไม่เหี่ยงแล้วกันนี่แหละค่ะ บอกเลขถือกับเขาสาวเจยบอกว่าสิพาเขาขี่รถออมบ้านหนึ่งรอบกับพาขี่แล้ว
อ่ะ
นี่แหละก็ขอขอบคุณเด้อค่ะ เด้อที่เขามาติดตามรับชมชีวิตของสาวเจยแล้วก็พร้อมทีมงานเนาะค่ะเนาะแล้วก็อาจารย์หน่อยจังซี่นะพูดแล้ว
อืม
เกินอาจารย์ด้วย
เมื่อย
สวัสดีท่านผู้ชมดิ
พอพอพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
สวัสดีครับเร็วเออพูดสวัสดีครับเดี๋ยวโอ้สวัสดีครับคือการพูด
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะสวัสดีค่ะเออบ๊ายบาย
แต่ว่าเขาพูดอย่างนี้